ด่วน สามสิบ ธันวาอย่าลืมทำสิ่งนี้ เสริมความปังทั้งการงานการเงิน ค้าขาย ฤกษ์ดีเวลาเหมาะส่งร้ายท้ายปีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านยกมือท่วมหัว ขอให้ปีนี้ผ่านพ้นไปเสียที สำหรับใครที่รู้สึกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ชีวิตของตนเองนั้นติดติดขัดขัดทั้งเรื่องการเงิน การงาน ครอบครัว ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ทำมาหากินก็ไม่ประสบผลดังหวัง ฤกษ์ดีมาแล้วค่ะ ฤกษ์ดีส่งท้ายปีเป็นมหาฤกษ์ เหมาะแก่การจุดธูป สิบหก ดอก บอกเจ้ากรรมนายเวร เปิดทางให้ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเราให้ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ตามความเชื่อของคนโบราณ มักใช้การจุดธูป สิบหก ดอก เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นการกล่าวขอขมาลาโทษ ในสิ่งที่เราทำไม่ดี หรือพลาดพลั้งไปในอดีต รวมถึงขอพรให้เทวดาฟ้าดิน ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเราด้วย และเปิดทางให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทำมาหากินรุ่งเรือง ทั้งนี้จำเป็นจะต้องจุดธูปบอกกล่าว ทำพิธีให้ถูกต้อง โดยนอกจากการขอขมาและขอพรท่านแล้ว ควรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้ทำมา ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย โดยฤกษ์ดีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคม ซึ่งเป็นวันธงชัย วันที่จะมีชัยชนะ วันที่ดีที่สุด ยามที่ดีที่สุด เหมาะแก่การทำมงคลที่จะให้ผลสำเร็จสูงสุด เวลาที่เป็นมงคลคือ เวลา หกนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา โดยให้จัดเตรียมของคือ ธูป สิบหก ดอก ดาวเรืองหนึ่งช่อ น้ำเปล่าหนึ่งขวด เหรียญบาทเก้าเหรียญ ทำบริเวณกลางแจ้งไม่มีเงาหลังคา เมื่อตระเตรียมสิ่งของและใกล้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ให้ขุดหลุมเล็กๆสำหรับวางเหรียญบาท แล้วจุดธูป สิบหก ดอก ให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ ตั้งสมาธิและจิตใจให้นิ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วท่องนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นกล่าวดังนี้ ขออธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้รับฟังการขอขมา และขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นเอ่ยคาถา ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 นี่เป็นคาถาพญายมประชุมกับพระอินทร์พระพรหม ให้มีคาถาบทนี้ไว้ ช่วยคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากและภัยพิบัติทั้งปวง หรือหากใครศรัทธาในอาจารย์ไพศาลแสนชัย ก็สามารถใช้คาถาที่ว่า ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าให้บอกชื่อนามสกุล ในอดีตชาติได้ล่วงล้ำก้ำเกินต่อท่าน หรือเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ กรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่าน ไม่ว่าด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ต่อหน้าหรือลับหลัง ด้วยเจตนาหรือไม่เจตนา บัดนี้ตัวข้าพเจ้าได้เกิดความสำนึก ละอายเกรงกลัวต่อบาปกรรมอันนั้นที่ได้ทำไว้กับท่าน ในวันนี้จึงได้ตั้งใจน้อมนำมาซึ่งดอกไม้ ธูปเทียน และน้ำขมิ้น ส้มปล่อย น้ำอบ น้ำหอม เพื่อมาขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรมต่อท่าน ขอท่านได้โปรดยกโทษให้กับข้าพเจ้าด้วย เมื่อท่านอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าแล้ว ก็ขอให้ท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งต่างๆ ที่ได้สาปแช่งให้ข้าพเจ้าเอาไว้ในอดีตชาติ เมื่อท่านได้ถอดถอนคำสาปแช่งแล้ว ก็ขอจงอำนวยอวยพรให้ชีวิตของข้าพเจ้า จงผ่านพ้นวิบากกรรมต่างๆโดยเร็ว ให้ชีวิตของข้าพเจ้าจงพบแต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมโดยเร็วด้วยเทอญ และอย่าลืมว่าถ้าจะใช้คาถาของอาจารย์ไพศาลแสนชัย ก็ต้องเตรียมดอกไม้ธูปเทียน น้ำขมิ้น ส้มปล่อย น้ำอบน้ำหอมด้วยนะคะ จากนั้นให้กลบดินตรงที่วางเหรียญ และปักธูปลงไปบนพื้นดินหรือในกระถางธูป ระหว่างรอธูปหมดให้ไปทำบุญอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเช่น ให้ทานแก่เด็กเล็ก ให้เงินคนแก่ ใส่บาตร ปล่อยปลา ให้อาหารปลา ถวายสังฆทาน ให้อาหารสัตว์เร่ร่อน เมื่อธูปดับหมด ให้เอาน้ำในขวดมาเทลงที่ปักธูป พร้อมขอพรอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ขอในระหว่างที่เทน้ำลงไป น้ำหมดเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ เพียงเท่านี้วิบากกรรมต่างๆในชีวิตของเราก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปได้ หากท่านผู้ฟังทำด้วยความศรัทธา ทำด้วยความตั้งใจจริง และอย่าลืมทำความดีด้วย เริ่มต้นด้วยการสวดมนต์ไหว้พระทุกวัน ขอขมากรรมก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตา เมื่อเรามีเวลาควรจะหาโอกาสไปเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา เมื่อเราทำได้เช่นนี้แล้ว วิบากกรรมต่างๆในชีวิตของเราก็จะลดน้อยถอยลงไปได้อย่างจริงแท้แน่นอน และที่สำคัญที่สุดเราต้องไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรใหม่ ให้เราหมั่นทำแต่ความดี สร้างบุญบารมี คิดดีทำดีและขยันทำมาหากิน รับรองได้ว่าชีวิตของเราจะต้องดีขึ้น กรรมของเราจะต้องทุเลาเบาบางและหมดลงไปในที่สุดค่ะ สุดท้ายนี้ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ